อืมอืมอืม ใช้แล้วบ้านนี่ แม่นเสี่ยวขาวจักไอ้นาผึ่งอ่ะนะ
เห็นแล้ว
มีใครคิดได้กว่านี้เลยติ <laughs> ว้าวแล้ว
เฮ้ยนาง
อ๋อ ใช้นางบ่เห็นนางพูดไปทางหน้ามันเพาะ เนี่ยกระเป๋าหมอมเรื่องอะนะแม่นเด้อนะยิ้มไปเปื่อยเลยเชใช้ไอ้นางดิ
เปีย
พี่นะพุ่งลุงลุงอยู่พี่ <laughs> จัตเบิ้ล บ๊ายบาย
ช่องนี่แหละ
มาหาช่องอยู่บ่อยู่มา
เอ๊
สบายดีนางได้ไหม มารับนางนะเพลงเพลงเพลงมินข้าวอู้จัก
สบายดีเด้อ
โดย โอ้ เอาเบรกมาเลยเปียกเด้อเพราะว่าท้ายรถมันเปียก
ขึ้นนี่ก็ได้หรอวะ
ขึ้นเลยไปขึ้นท้ายพุ่นแล้ว
นางกดกดมาแต่หึง
นางปวดก้นก็ขึ้นท้ายแล้วแล้ว ว่าแล้วไม่ดี คือจะมอยอยู่ เอาสบายดีป้าลุงนะแม่ว่านะ
สบายดี
เปิดกล้องมาวัดจะมอยอยู่
เออ
ดินมาหยาง
มันนำ
มารับไผลูก
นำมาจากนะ
มารับเอ้ยนางเอ้ยนางมาแต่ใส
มาเจอบังไก่
เออเอ้ยนางมาแต่ฝั่งไทย
โอ้น้ำท่วมเลย
อ๋อน้ำท่วมถนนพี่น้องเอ้ย
ต้นน้ำล้นตะดิ่งไปจักเราจึงกบมาเนาะ
เนาะ น้ำท่วมฝั่งไทยเป็นความไม่นางเป็นเป็นความต้องเชื่อว่าไปจักอันนี้ เอาพี่น้องเลยเนาะ สามพ่อแม่ลูกมาโพกันอยู่พี่เด้อมื้อนี้ ทักทายสบายดีพี่น้องปลาลุงเด้อเนาะตอนเช้าๆจึ๊บ พามาด่านไทยลาวพี่ได้พี่น้องเลยรับไปก็ว่าไม่ด้วย
ไปนะ
ว่าชัดๆอยู่
มารับไปนะ
มารับเอ้ยนางหรือว่าสาวนางเนาะ กับไผ
กับน้อง
กับน้อง น้องอยู่ในสายน้องนะ
น้องกินน้ำต้องไงนาง
อืมน้องอยู่น้ำทองเอ้ยนาง เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมาตัดภาพมาทางหน้าก่อน จ๊ะเอ <laughs> เอาน้ำมือสบายดี โดยป้าดุงเลยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อกัน มารับสาวนางพี่น้องเอ้ยเนาะสาวนางเพิ่น
ว่า
มาแต่ฝั่งไทยว่าซั่นเนาะ
ว้า ว้า ว้า
อ่าพัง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 ป้าลุงบ่ได้ยินนะ
ว้า
ฮอดแน่นะ แต่ว่าเราถ่ายอยู่ด้าน มาค่ะมา ฝั่งลาวเด้อเด้อแล้วว่ะ
อืม
ทางเฮามารับเราทราบเพื่อประจักษ์นี่ฝนตกทางเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนก็หัวอีกแล้ว
ไปสิกุมออกมาได้เนาะทางกันเลย
เพื่อสิ เพื่อสิอันลุยโคลนออกมาได้
แม่ มาตันตัวไปตั้งปีนะแม่
นี่เด้เนี่ยด่านอยู่พี่ มารับทางสาวนางแม่ปุ้งพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ปุ้งมา อ่าคลอดลูกอยู่บ้านเพราะว่าเดือนนี้ก็เดือนคลองแล้วสันเนาะสาวนางก็คือน้องสาวแหละพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
น้องสาวละ
น้องสาวหล่าเนาะมาเยี่ยมมายามตอนปีใหม่ กะมาพ่อกันบัดนี้กับพี่แด้เกี่ยวข้าวพี่แด้พี่น้องเอ้ยมากินข้าวใหม่พอดีเลย เนาะ ตัดภาพไปทางหน้าก่อน คลอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดือนคลองแล้วมาคลอดลูกอยู่บ้านเพราะว่า เหตุการณ์เหตุงานกับบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ห้องเพิ่นน้อยเนาะ
ห้องเพิ่นก็น้อยๆอยู่สองคนผัวเมียบัดสิไปเลี้ยงลูกอีกก็ยากเนาะบ่มีผู้เบิ่ง ผู้แยงนำบ่มีญาติพี่น้องอยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ย
เป็นแม่มือใหม่แหละ
เป็นแม่มือใหม่พร้อมเนาะ
แม่มือใหม่
ก็เลยพากันมาคลอดอยู่บ้านพี่ได้มีเอื้อยมีน้องเบิ่งน้ำกัน
เย้นะ
กับอีกอย่างก็การงานเฮานี่แหละเนาะ
เนาะ
ไผสิมาจ้างคนแม่ปุ้งเฮ็ดเวียก ใช้อยู่ใช้ดิน ตอนนี้ก็มาฮอดด่าน ทางขาเข่าบ่เพิ่นเอิ้นขาเข่าเนาะ
เดี๋ยวเรา
ด่านขาเข่า
ขา ขาออก
ขาออกบ่
อันนี้ขาเข้าทาง
อืม
ขาออก
อืมอืมอืม ใช้แล้วบัดนี้ แม่นสิออกขาวจักไอ้น่าผึ่งอะน่ะ
แล้ว
มีใครคิดได้กว่านี้แล้วติ <laughs> ว่าแล้ว
เย้นาง
อ๋อ ใช้นางบ่เห็นนางผู้ไปทางหน้าเพิ่นเพาะ เนี่ยกระเป๋าหมอมเรื่องอะนะแม่นเด้อน่ะยิ้มไปเปื่อยเลยเชใช้เอ้ยนางเด้
เปีย
พี่นะพุ่งลุงลุงอยู่พี่ <laughs> เจ้าตะบ้าน มาไว้
ว่าช่องนี่ได้
มาหาชอบอยู่บ่อยู่มา
เอ๊
สบายดีนางได้ไหม
ะ
มารับนางเพิ่นน่ะเพลงเพลงเพลงมินข้าวอู้จัก
อืม ได้ดีเด้อ
โดย ใส่แหละ
เบิ่งอยู่ว่าแม่นรถดินอยู่บ่นี่วะ
แม่นอยู่บ่จื้ออยู่บ่ชาวดิน
บ่ลิน
ใช่น้องนะใช่น้องนะเพิ่นว่ามารับน้องนะ
กินฮอดเด้ กินฮอดเด้
คิดน้องน่ะยังยุ่ง
ตื่นเลยเนี่ย
ยังบ่ตื่นปานใด ไปให้เพิ่นขึ้นรถขึ้นรางก่อนพี่น้องเลยเนาะ โอ้ เอาเบรกมาแล้วเปียกเด้อเพราะว่าท้ายรถมันเปียก
ขึ้นนี่ก็ได้แล้ววะ
ขึ้นเลยไปขึ้นท้ายพุ่นแล้ว
จ้า นางกดก้นมาแต่หึง
นั่งปวดก้นก็ขึ้นท้ายแล้วแล้ว
เออสวัสดี
อ่าพี่มามามาจัดฉันจัดสัน มาพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พอกันอีกแล้ว
อืมกำลังว่าสิเอาน้องให้น้องเชออยู่เห็นปุ้งปิ้งไหมแกบอกกล้าเอาแล้วบัดนี้สบายดี
ไปจองมาสามมาดิ
ชื่อ น่าเพิ่งเราสิได้เลี้ยงน้องละ
เลี้ยงน้อง
เจอ
เป็น
ใส่กันเด้
ลินเรียง
จังไดเมารถบ่
อบัดนี้ฮะ
โบนะโบเมาดอก
อืมมาฮอดเช้าอีดีสิเนาะ
เจ้า
ตะดำยังบ่ตื่นอยู่ฝนตก
ใครอยู่เข้าของบ่ได้หลายปานใดเนาะ
ชอบเดียวนั้นว่าเราฝากมาได้พอ
บ่ได้
ฝาก
นะ
เราฝากเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเด้อเด้ยังมาฮอดอยู่
เออ
ยังบ่ฮอดคนมาฮอดก่อน
โอ้
ฝากเมื่อก่อนสองสามกระสอบพู
ฝากของมาอีกชุดหนึ่ง
สองสองสอง
คนมาอีกกอกหนึ่ง
สองถุงกับตู้เย็นนี่อันหนึ่ง
ฝากของมาอีกกอก เออมาสองเถ่าเล่าพี่น้องเลย
มาสองได้มาสาม
สามได้
สามเนาะสามเอาเธอได้ออกมาไม่ได้
สาม
มาสามได้
นับเลย <laughs> ลินว่ามารับน้องลินว่าเชอ
เอาเล่น
กินข้าวกินน้ำเลยวะ
ยังเลยเนาะ
เอาแวะกินข้าวซะเนาะ วันนี้กับโบลงเฮียนปลาลงเอ่ยเพิ่นอยากมารับสาวนางเพิ่น
ไปโรงเรียนบ่นะ
น่าสิลงรอบบ่ายเพราะว่ารอบเช้านี่คือสิเมื่อบ่ทันนั่นแหละเนาะ
ไปลงตอนใดก็ต้องมานี่
ลงตามใจ ตามใจเลยใช่น้องเห็นบ่น้อง
เรียนนี่หอบบ่ได้เด้นี่
เรียนอยู่อนุบาลนะลินน่ะเนาะลินเนาะ
บ้านเขาก็มีอนุบาลบ่
ฟังเมืองมืออีกมืออื่นมือฮื้อพุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะสิให้ พ่อจันไปส่งน้ำเอื้อยบิวกับน้องน้ำพิงพุ่นแหละเพราะว่ามีหมู่
อยู่ไส
บ้านเฮาประมาณสิบปลายเพิ่นจักบอกรวมแล้ว เจ็ดแปดคนเพิ่นบอก
บ้านได้
เจ็ดแปดคนนี่แหละ
เออบ้านเฮามีหลายอยู่อยู่ซิโน เพราะว่าเพิ่นมีเพิ่นมีรับเลี้ยงอนุบาลหั่นนะ
ไกลแท้
เราจะไปเยือนอยู่พุ่นบ่
โดย
บรินก็มาไกลแท้
บ้านนั้นมีฝากเนาะ
บัดบ้านเฮาบัดสิมีแต่ดูแลตัวเองธรรมชาติสินะก็เลย
คนหนึ่งเริ่มคนหนึ่งเลยบัดนี้
เออเริ่มปหนึ่งเลยบ้านเฮาน่ะ มันบ่มี
ไปพูดไปฝากเลยครับ แบบไปส่งเป็นมือเอาบ่หรือว่าเป็นอาทิตย์
ไปส่งเป็นมื้อแล้วว่าเอ่อเช้า
ไปรับไปส่งแล้วเนาะ
เช้าแรงไปครับ
แรงอืม
ไปสิไป
แต่บ่ได้มีคนมา
เช้าแรง
เป็นอาทิตย์
ส่งบ่
เพิ่นว่าสิบปลายคนรับส่งเพิ่นว่าทางในครูเพิ่นน่ะ
จะคนละสัปดาห์
หากะคันว่าน้องเชื่อไปก็เจ็ดแปดแล้ว ประมาณนั้นแหละบ้านบ้านเฮาได้เฉพาะบ้านเฮานะ
ได้บ่นี่ ให้หาแม่แย่เนาะ
ให้หาแม่แจ็คเนาะเช่นเนาะ ฟังเบิงเห็นป้าลุงเพิ่นบอกว่า อ่าให้รถทางโรงเรียนเพิ่นรับส่งนี่เพิ่นขับไวได้อจ้ะเบิ่งทางบ้านเฮานี่ไวบ่ได้ดอก
ไม่รู้ได้เหรอ
เนาะเชอไปว่าไปเฮียนนำบิวน้องพิง
เป็นรถยังรถแบบสองแถวสิบอก
เนาะ
ไว้
จากแรกเพิ่นยังบ่ได้มีดอกแค่เพิ่นแบบเสนอมาให้เฮาซื่อนะ
ยันว่ารถสองแถวเล็กน้อยอยู่ข้างหลังนี่เห็นแล้วเนาะ
บ่แต่ความจริงก็ต้องเฮาเองนี่แหละรับส่ง
ว่าบ่มีคนคุมนะ
แต่เพิ่นเสนอมาซื่อๆเอา
เป็นก็ได้เนาะ
รับส่งนั่นแหละ
ได้เนาะ
ว่า
ต้องเป็นเด็กน้อยที่ว่าใหญ่กว่านี้ก่อน
ลูกสาว อืม
นะครับส่ง
ต้องซ้ำไอเตอร์เอ้ยซิมสิติ
นี่ ซอยตัวเองได้ก่อน
โอ้ยบัตรอันดีย่างพี่น้องเห็นแม่ อ่าเอื้อเปียวเล่าให้ฟังว่า เราไปถามรายละเอียดมาว่ามีเอเนาะมีเอแล้วก็มีกับข้าวกับน้ำเพิ่นดูแลการเข้าห้องน้ำให้อีก
อู้ น้ำท่วม
ปึ๊บ เออดินมือดิ ว้าที่ทุกน้ำท่วมพี่น้องเลย
ถ้าบ่เห็นมอไซค์อยู่ข้างนี่คือสิขากเนาะเอาตัวธิดาสิพ่อย
ตายแล้วเราด่าแล้ว เนาะ
น้ำมันขังในท่อตัน
น้ำที่แล้วถนนลาวเฮาพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาพี่ก็เสอ
แล้วชาวบ้านข่อยกินดีอยู่ดีคือเก่าเนาะบ่จ่อยนะ
อืม
อ้วนดีคือเก่า
เรามีแต่กินเนาะบ่ได้บ่ได้พัฒนา
ไปนั่งกับนางไหมไปนั่งกับน้องไหม
อ่ะคุณน้าลิน
ไปนั่งกับน้องไหม
น้าน้องๆคุณนะ
มาบ่
บุปากเลยเงียบเลย
อืม
มาเด้อเอามา
ตอนแรกยังปากแหวะแหวะแหวะอยู่
ลิน
เจอหน้าเพิ่งกับนางไปสมอย
ตื่นไปเช้าโอ้ยแม่นขึ้นรถตั้งแต่ห้าโมงเนาะเมื่อวานยันฮอดเช้ากว่านี้
ไวดีเนาะ
ว่านั่นว่าเพิ่นจะขึ้นห้าโมงก็บอกว่าขึ้นทุ่มครึ่งหรือ
นี่ยังว่าทุ่มกว่าได้นี่
หืมได้ยินเสียงยังแม่น
สองทุ่มก็ยังได้สินะมาฮอดพอดีฮอดเจ็ดแปดโมงพอดีอะ
อัดคลิปอยู่
มันก็เฮ็ดหยังก็ง่ายอะนะมัน
อืม
อันนี้มาแต่เดึกแต่เช้าโลดจักสิงมหาจักอยากนั่นอยากนี่คือสิยากซำใด
ใช่ พี่น้องเอ้ย มันก็ได้สมาชิกใหม่แล้วอันเกี่ยวข้าวรอบปีนี้เนาะ มัน <laughs> มันก็ได้มวนฮุบ
เออจะคนละเพิ่ม
ซ่อมซ่อมแบกถุงสต๊อกมือเด้อมาแบกข้าวใส่ลุงเลย
เออ โอ้แบกถุงสต๊อกประตูน้ำกับแบกข้าวมันก็สิบ่ต่างกันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ผมเพิ่นเคยว่า กระสอบข้าวคือสิเบากว่าเนาะครับว่า
อ่า ทางลุงจันทร์ก็เป็นอย่างก็เป็นนิ้วย้อนนั่นนั่นแล้วเจ็บ
เป็นไงกูแบกของนะ
เอาเราเบรกกระสอบ เบรกกระสอบอันสต็อกถุงสต็อก
ว่ามันก็เกี่ยวของเนาะเกี่ยวกับแบก
เอาเก็บมาเริ่มต้นเบรกนักเบรกงานแล้ว
ห่วยเนาะแบบว่ากั้น กั้นทีกั้นหยังเลยแบบเราแบกแห้งสิแบบว่าเฮาก็กั้นใจแล้วเฮาดันปึ๊บท้องมันดันลง
เออ แม่นนะ เออ
ดันลงไปมันก็เจ็บสินะ
ปีนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ยได้มีคนมาซอยแบกกระสอบหรือว่าแบกหาบเข่าอันนี้ฝนพร้อมกันนะเนาะ
มีผลอีกบ่
เออแต่เก่า
โอ้ยผลผลดีใช่ไหมพี่
ฝน
นะคนยังมัน
ตอนนี้กับ
น้ำลายซ้ำบ่จักอยู่ไอ้นั่นก็ได้
เข่าออกเลย
บ่ลง
มันตกซุมื้อบ่
ฝนตกแห้งนะมือเนี่ยเนาะน่าสิเต็มพังเต็มฟังห่วยเลยเนาะ
เราจะไปหาโต่งปลาซิวแล้วมื้อนี้
โอ้ยแนวนั้นนะคิดไว้แบบลำสิบอกเมื่อบ้านซื้อเฮเด้อว่าเท้าเออ
อืม รถกันหลายพี่น้องเลยมือนี้
ไปสั่งเฮสั่งบ่ทันหวานยังบ่ทันเป็นเนาะสั่งไว้ก่อนเนาะ
อื ม หาวนอนบอกว่าเอ้ยนางพุกคือเศร้าอีดีนี่
พากันไปกินข้าวอยู่
ฉันมันทราบคนนี้เอนางว่าอยู่
ปิ้งไก่เซโนหรือบ่
คนคนหาเรื่อง
กินข้าวปิ้งไก่ชิโน่บ่
แกงหน่อไม้นะมันขาด
เออเก่งน้ำไม้นะมือตอนเว้นน่ะนะ
ในเฮือน
เออ
เพราะ
นี่
ซื้อซื้อ
ว่า
แกงตอนเที่ยงหรือว่าไป
มาเรียบร้อยแล้ว
ว่าลุงจันทร์ซื้อมาสามถุง
หาเอาบ่
อืม
ว่ากันว่าสิถามอยู่ว่าอันเรามีหน่อไม้เดืออยู่บ่เนาะว่าเขาบ่มีเดือซื้อมาเด้อว่าบ่ได้มีเก
มี โมเมนต์มาแรงกับช่วงเว้นนะช่วงเช้านี่
ดีพอดี
บ๊ายบายเนาะ
แม่นกินข้าวนั่นก่อน
พอดีคิดเห็นว่า สิมาอยู่ว่ะก็เลยเหมามาอีกแล้ววานนี้
อืม
วันนี้
ตายพี่น้องเลย
มาขายซอยแน่
<laughs>
ขายได้อยู่บ่
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะไป
ขายได้กำไรอยู่บ่ลิ้นหรือว่าเน้นขาดทุน
บ่จันขายนิ่นขาดทุนบ่ได้นิ่นกำไร
ขาดทุนอย่างเดียว นิ่นเบิดนะ
ต้องชื่อขาย
เฮ็ดที่ใดก็ได้ให้มันเบิด
เออ
เออ
ขายจังใดก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นบอกว่าอย่าตื้มลายลาย <laughs> ตื้มตลอด อ่าเชื่อ
ไปน้ำตื่มไปน้ำน้ำจังเบิดไว้เนาะ
เอ้ยลางานมาเบิดสองเท่าเด้อบัดนี้เนาะ
เบิดเลย
ตายบัด
คิดแล้วคิดอีกอยู่แล้วก็สิไป
บัตรปั๊มออกมาเลยได้อนั่นน่ะ
เป็นอะไร
บัตรก็ไว้รักษาสิทธิ์ไว้เลยนะ
อ๋อแบบแบบใดวะ
ว่าเป็นพาสปอร์ตเลย
ปั๊มเป็นพาสปอร์ต
แต่เป็นรักษาสิทธิ์ก็ประมาณพันสองพันสามสิได้
มา อืมคือบ่รักษาไว้
บัตรจะมันสิเบิดเลย
เออไว้แล้วนะ
เออสิเบิดแล้วบ่
เดี๋ยวปีสุดท้าย
มันก็ต้อง
อีกเดือนปีใหม่เนี่ยก็เบิดเลยนะ
คันว่า
ต้องได้เฮ็ดหัวใหม่อีกเนาะ
รักษาไว้เดือนหนึงเราก็ต้องเข้าไปได้
เออ
ต้องได้เฮ็ดหัวใหม่คือเก่าเนาะ
คันเรารักษาสิทธิ์ไว้แล้วสมมุติว่าเราอยากไปอีกเราก็
เป็นอยู่ฟัง
ว่ารักษาที่ไปแค่เดือนเดียวแล้วแต่เราต้องกลับไปภายในเดือนนี้สิได้
อ้าวเขาเว้านะ
เอาหมดแล้วนั่นแล้วแต่เจ้า
บ่แม่นไหนตลอดไหนถ้าเราเข้าไปพุ่นใด
บ่แม่น คนเรา เราเราสิไปยามใดก็ได้
เอา
เออ
สิได้
เราสิไปยามใดก็ได้ระหว่างที่บัตรอันนั้นมันยังมีอายุอยู่หั่นนะ
แต่ว่ามันเบิดอายุมันก็ใช้บ่ได้
เพราะว่าบัตรทำงานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาเป็นหัวใหม่น่ะบ่ได้
ฮะ
ถ้าว่าเปลี่ยนหัวใหม่แล้ว
เปลี่ยนเล่ม
แต่ว่ามันเบิดอายุเปลี่ยนเล่มแบบใหม่มันก็บ่ได้
เป็นเล่มก็ยังคือเก่า
บ่บ่เปลี่ยนเล่มบ่ได้
ก็เป็นพาสปอร์ตคือเก่าเนาะบัดนี้
มันก็มันก็เพิ่นต้องปั๊มใหม่เด้บัดนี้
อืม
มันก็ต้องปั๊ม
ต้องเป็นพาสปอร์ตคือเก่าจะเปลี่ยนเล่มเนาะ
แม่น
ต้องเป็นพาสปอร์ตเล่มเก่าอะนะ
แต่ซุมของซุมเจ้านี่มันสิเบิดเนาะ
บ่แล้วความหมายน่ะเบิดน่ะเบิดเบิดอันอันหยังเบิดพาสปอร์ตเบิดหรือว่า
เบิดเบิด
เอ็ม โอ ยู เบิด
เอ็ม โอ ยู เบิดอายุแล้วนี่
มันสิเบิดอายุแล้วบ่ต้องรักษาไว้ดอกจ้ะ
เอออ่า เออนึกว่าพาสปอร์ตเบิดอายุแหละเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตน่ะแม่นนั่น
คนคนละปีนะ มีเรื่องจะรู้
อ่า
ตลาดโลก
อันนี้
ตลาดมีหลายอย่างนะอยู่ในข้างใน
หางานอย่างเด้บัดนี้ให้พ่อน้องอันน้องหยังเฮ้ยน้องกระปอม <laughs> น้องจุกกะลุย ตั้งชื่อร้านไว้ถ่าน้องกระปอมป่าดูเอ้ยน้องชื่อตั้งถ่าแหละเอ้ยชื่อถ่าแหละชื่อ น้องหยังเด้อ จุกกะลุย
แล้วเบิ่งนอกนี่
เฮ้ยเบิ่งน้องน่ะเรือนคลองเลยเนาะ
เออแปดเดือนกว่าเลย
อ่า
ไปหาหมอเมื่อวันที่สองที่ผ่านมานั่นก็กลับหัวได้ได้ป่ะ
อ่านเว้ยกลับหัวแล้วว่าซะ
โอ้ยยันแตกกลางทางเลยว่ะ
ง้อเด้เนาะ
อีง้อเด้
ง้ออันออกนำรถข่อยอีกเด้
คอนคอนง่ายคืออัน
มาเด้อ
ก่อนง่ายคือแม่เนิกไว้แล้วเนาะ
อาอิวอาอินกับแม่เอ้ยบิวใครรอก
มาเบิ่งไหมมาเบิ่งนอกแล้ววะ
เนาะ ไปให้เบิ่งน้องไปดอกไป
ไปบอกว่าทางพี่นั่นเดี๋ยวสิจอด
ทางก็ยากครับเพื่อสิออกมาฮอดเดี๋ยวพอดีคอน้องจักลุยทบ
<laughs> ขอทบ ขอทบพอดีที่
ขอโทษพอดี
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
หัวลงมาตามแล้วว่ะ
มายามนี่ช้ำเนาะยามเปียกเปื้อนช้ำเอ้ยเพิ่น
เข้าไปนี่ก็เพื่อสิฮอด
อืมยามเราสิคลอดตอนเข้าไปนี่ใช่ <laughs> ไปเบิ่งเด้อ
โรงพยาบาลได้กับเจ้าอันนี้เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
เจ้าฝากฝากท้องนะ
ฝากท้องกับโรงพยาบาลปกติเฮานี่แหละโรงพยาบาลแข็งก็ได้อันนี้ก็ได้
แต่ว่าเขาออกอะเขาไปออกใส่ก็ได้
เออ แต่เฮาไปออกออกใส่ก็ได้ แต่ว่าเขาสิเบิ่ง อ่าในสมุดฝากท้องเฮาแหละว่าแต่ละเดือนเป็นจั่งใด
เฮามาเฮาบ่ต้องบอกทางนั้นก็ได้หรอกว่าเฮาบอกว่า
คือเดือนคล้องแล้วนะบ่ฝากก็ได้เนาะเพราะว่าเฮาหั่นเอาสมุดอยู่พุ่นแต่มาตรวจเบิ่งนำคลินิกนี่ก็ได้เนาะแล้วก็ถ้ารอมื้อคลอดนั่นแหละ
เออ
เพราะว่าถ้ามีหยังเหลือผิดปกติหยังทาง โรงพยาบาลฝั่งไทยเพิ่นคือสิแจ้งแล้วนะ แต่เป็นได้จะฝากฝากท้องอยู่โรงพยาบาลยังจ้ะ
ราชวิถี
โอ้ลัดวิธีไก่อนุสาวรีย์นี่บ่
อืม
อืมคนบ้านเฮาหรือว่าต่างชาติเพิ่นไปฝากหลายได้อยู่หั่นเนาะแบบว่าเป็นพวกพม่าเขมรลาวสินะพี่น้องเอ้ย
หลาย หลายแต่ละมื้อเออรอคิว
ส่วนมากพม่า
อ่า
กับลาวเขมรบ่ค่อยเห็นเลย
ลาดวิธีเนาะส่วนหลายก็สิเป็นเบิดนั่นแหละ
มานานาชาติเด้
อืม ไปเบิดดีลองลองนับทุกชาติแล้วเนาะว่าแล้วกันเนาะ
ไปไปครั้งแรกเนี่ยเพิ่นเขียนแผนที่ให้สว่าสิไปหาสมบัติเลย
อืม
ให้เดินไปตามเส้นสีม่วงเด้อเพิ่นว่า
เออ
ผู้หนึงบอกไปทางนั้น
ว่าเมียย่างลิงติงลิงติงมาแล้ว
ไม่ว่าชอกแชกชอกแชกได้เนาะ
โอ้ซ้ำเป็นทางสิไปห้องลับเพิ่นน่ะนะ ทางไปเพิ่นก็ได้
ผู้หนึงบอกว่าขึ้นไปชั้นหกบ่
ให้กวนเขาวงกุดได้บ่
เออแล้วเราจะงุนงิดนะคนกันเนาะ
ขึ้นไปชั้นหกก็เป็นเอ็มซี
โอ้ยสะ
ผู้หนึงมันบอกไปทางหนึ่งผู้หนึงแบบบอกไปทางหนึ่งแล้วบอกกลับไปกลับมาสิได้
คันว่าบ่จักแผนกเพิ่นเนาะ บ่จักแผนกเพิ่นน่ะยากยากเด้อพี่น้องเอ้ย
เดินไปจนสิฮอดผู้หนึ่งชี้ไปทางนั้น
อืม
สิฮอดแล้วแหละ ไปถามอีกผู้หนึ่งเพิ่นให้กลับมาทางนี้คือเก่าโอ้
ลูกยืนลูกลูกยืน
เอาหาเอาต้นไม้กันเนาะ
ยืนฟังนะเพิ่งพ่อ อ่า
มีหลายคนอยู่ในเอ่อถามในคลิปพี่น้องเอ้ยต้น ต้นหยังว่าซั่นน่ะคือหลายแท้บ้านเจ้า
พี่น้องฟังไทยเพิ่นมาเยี่ยมนี่แหละเพิ่นมาเสร็จนี่แหละเพิ่นว่าต้นหยังพี่น้องเอ้ย
ต้นขี้เหล็กบ่เนี่ย
ต้นขี้เหล็กป่าเนาะต้น
เอา
เห็นบ่
ขี้เหล็กแบบ
ต้นขี้เหล็กป่าบ่เนี่ย
เอ่อต้นต้นขี้เหล็กเอ่อ
แกงกินได้คือเด็กเนาะ
ขี้เหล็กป่าแบบว่ามันมันงามเลย
อืมเป็น ขี้เด็กบ้านละวะ
ลายมัน
ใหญ่ๆหน่อยเนาะ
คันว่าขี้เด็กป่าช่วงสิเป็นแกงขี้เด็กเฮาแกงแต่
อ่าขี้เหล็กป่า
ไม่แกงบ่ได้บ่นี่
บ่ได้ดอกอันนี้
หรือว่า แต่ว่ามันมัน
เอาบอกสาวไทยอยู่ว่ามาเด้อตามหลังมาเด้อยามนี้มีต้นไม้เขียวเด้อบ่แดงคือจะมาตอนนั้นแล้ว
ยันมันยันต้นขี้เหล็กป่า
อืมไผ
สาวไทย
อ๋อสะใภ้ไทยเห็นบ่
มาวันนี้แซ่ประเทศชาจันกังโกบแล้วให้เบิ่ง
เออ มาอยากให้อยากให้เรามายามนี่อยู่พี่น้องเอ้ยเราเกี่ยวข้าวแม่น้องไอติมเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นตามมา
เพราะว่าเราขายแต่ข้าวได้เราบ่จักการเกี่ยวเป็นจังได
เดือนหน้าเพิ่นนะ ตามมา
เดือนหน้าบ่
เออเดือนหน้า
พอดีเลยซั่น พอดีข้าวสุก
แต่ว่าพ่อมาว่ายามนี้แหละยามเขียวเพราะว่าเพิ่นมายามนั้นต้นไม้แดง
มาเกี่ยวเอาข้าวไหม้ไปขายสิดอกบอกเรา จะได้บ่ต้องซื้อเนาะ
โทรมาอยู่เมื่อกี้นี่ฮอดแล้วบ่แล้วว่ะ
อืม อืมมืดฟ้ามืดฝนเนี่ยพี่น้องเอ้ยคือสิเบิดมื้อมื้อนี้ ทางบ่จันเพิ่นก็สิเดินทางสิปูนมาบืน ไปไหวบ่เนาะ
แต่เราบ่ไปก่อนเนาะ
เอาเราว่าสิไปในมื้อนี้แหละ
เออ
แต่คอยบอกว่าเดี๋ยวไปรับน้องนางก่อนท่านอยากไปมื้อนี้ก็ไปสวยๆป่ะ
ไปไปข้างคืนบ่วันนี้
ข้างคืนอยู่คันนางเอานางมานอนนำบ่ดิน
เดี๋ยวนอนจะคืน
เอาน้องกระป๋อมมานอนนำบ่
ลิ้นแล้วแล้วบ่เฮือนงามจ้ะน่ะ
ยังบ่แล้วอยู
นอน่ห้างอยู่บ่
นอนห้านคือเก่าเลยหกเหือกองคุณพูนอยู่
เดี๋ยวจะว่า
อ้าวพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาฮอดซิโนพาสาวไทยกินปิ้งไก่ซิโนก่อนบาทนี้เนาะบายเชอ อ้าวเจ็บก้นเดี๋ยวเราเจ็บก้น
มาเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่ซ้ำมาบ่ฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
เออมาซิโน่บ่ได้กินปิ้งไก่สมามฮอดว่ะเราจัน ไปซื้อเกือบลูกละ โอ้ของโปรดน้องเชอเพิ่นกำลังมัดอยู่เอาบ่ซื้อ อืม หอมอ้อยห้อยพี่น้องเอ้ย ให้ว่าจันเพิ่นเลือกดอกจะเพิ่นสิกินขนาดใด นั่งกินนี่ <laughs>
ชื่อตัวนั้น
สองห้าคน เอาแบบได้พ่อ มาอุ่นนะ
มาพี่อ่ะมีบ่
มาเพีย
มาพี่ไก่
มาเพียไก่ <laughs> ไม่ค่าก็จัดให้ด้วยวะ
ตายแล้วเนาะ
เออ เอาพี่น้องเอ้ยพาน้องหล่าน้องสาวกับน้องเคยกินข้าวกินน้ำก่อนจะเข้าบ้านเนาะตอนนี้ก็อยู่ฮอดเซโนแล้วปลาลุงเอ้ยไกลฮอดบ้านเฮาได้เนาะ
ปลาน้ำ
แดดออกแล้วบัดนี้ กินปลาน้ำบ่
ปลาจะได้สละสละ
ฉลาดบ่ลูกฉลาดจะบ่ต้องเชิญน่ะ บ่ฉลาดเลยเพราะแกงหัว
ตับน้ำจะได้บำรุง บำรุงตับ
เห็นบ่อันนี้มันกลืนแน่เพาะ
เอานี้ ส่งกัน ไก่ ตัวใหญ่แต่มัน
ตัวใหญ่มันหยาบเลยพ่อ หมอก็ยาตัวนั้นเอาตัวแดงๆ ปิ้งไก่เซโนเด้อปลาดุงเด้อ โอ้ไม่ไม่
ไก่ร้านเลยเนาะ ตัวกันแล้วเนาะ
ไม่ตัวเรา
เอาแต่ตัว
ยังใส่ไก่ดำบ่
ไก่กระดูกดำด้วยนะ
อืม เมาก็ เมาก็เจ้าเฮาบ่ได้อันพวกอันนั้นเพิ่นน่ะว่าบ่ พวกเป็นยาได้นี่เนาะ อืม
ลากทรงเพิ่นเนาะ
เออเห็นมันห้อยแท้ มีแต่ซื้อเมื่อส่วนเอื้อน้องกินอยู่เฮือนพุ่นละ ตัวนึง เราจะกินแกงหน่อไม้ไม่ปรุงนะพี่น้องเลยเมื่อแกงหน่อไม้ นะ
ต้องเป็นไก่
นะ
เป็นแต่พันธุ์ก็ยังไก่
เนาะมันตัวใหญ่เนาะ นี่นะเขาบอกเอาตัวน้อยๆก็ได้เพราะบ่ต้องตัวใหญ่มันหยาบ อืม
บ่
อืม
เอา
ไปเลย จะสั่งตำบ่
ตำทั่ว แล้วก็
ตำหุ้งพร้อมก็ได้
ตำหุ่งน้ำ
ไปลูกไปไปนั่งน้ำนั่งไป กินบ่หมักบัว ของมักจะได้หมักบัว อ๋อตัว ตำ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  เอาสำหรับพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ตามมาทั่วก็มาหุ้ง โดยยังไงจ้า พาลองหลากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อป่านนี้ไปไปกินข้าวปิ้งไก่ พอๆกันอยู่เพื่อนเพื่อนแหละพี่น้องไอ้แกงน้ำไม้รอบเที่ยงเนาะรอบนี้กินปิ้งปลาก่อน
มีบ่น้องผักกะแยะ
ผักขะแยะก็ซื้อเอาเนาะ
มีบ่มีขายบ่
จากแล้วเจ้าซื้อมามีผักขะแยะบ่ มีเนาะไปสลาพี่น้องพ่อลุงแล้วสบายดีเด้อบัดสุขุสุขคนเด้อป่าไปกินข้าวก่อน สบายดี เจ้าเชลิน สบายดีกัน ชีเฉาๆเนาะมารับเลยนะ
นั่งนั่งนะ